ช่วงจะเดินข้ามร่องน้ำไปก็มีอีกชนิดหนึ่งที่เป็นวัชพืชแล้วก็เป็นยาด้วย ก็คือมะระขี้นก ซึ่งจะปกคลุมอยู่ในร่องน้ำเนี่ยดอกสีเหลือง หนาแน่นมาก ตอนนี้ก็เดินข้ามร่องน้ำมาแล้ว ฝั่งทางนี้ดินจะเป็นสีแดงแล้วก็เคยปลูกมันสำปะหลัง ทำให้ต้นยางเนี่ย จะเติบโตช้ากว่า อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็ปลูกถั่วซีเรียมไม่สำเร็จเพราะว่าวัชพืชหนาแน่นมาก ก็เลยเต็มไปด้วยวัชพืช ซึ่งคงจะต้องใช้ยาไกลโฟเซตฉีดอีกรอบหนึ่ง หลังจากใช้คนถาง ในแถวยางออกบางส่วน ก็เดินมาสุดเขตทางทิศตะวันออก ซึ่ง จะมีต้นมะเดื่อใหญ่อยู่ริม แม่น้ำชี และนี่คือหลักเขตอยู่ติดกับกระต๊อบของแม่ใหญ่ไพ ก็แบ่งกันตามร่องน้ำไปตลอด จนถึงหลักด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง นี่คือสภาพสวนยางของแม่ยายไพ ซึ่งปลูกก่อนแปลง ที่เดินผ่านมา สี่เดือน